สวัสดีค่ะ วันนี้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ จะพามาดูลูกวัวถูกหย่านมนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าตัวไหนมั่งจะถูกหย่านมนะคะ ตัวนี้ค่ะ ชื่อใบบัวอายุได้ 7 เดือน ที่จะต้องหย่านมนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอามาล่ามแยกแม่กับลูกนะคะ เริ่มจากวันนี้เราจะไม่ให้กินนมแล้วนะคะ ล่ามแยกให้มันกินหญ้านะคะ พอสักเดี๋ยวมันก็ร้องอยากกินนมนะคะ เราไปเลยอีกตัวหนึ่งค่ะว่าตัวไหนจะถูกหย่านม ไปกันเลยค่ะ คือตัวนี้เลยค่ะ ชาบูนั่นเองค่ะ ที่จะต้องหย่านม อายุ 7 เดือนแล้วเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ สองตัวนี้เลยค่ะ ที่จะหย่านมวันนี้นะคะ สองตัวนี้นะคะ อายุ 7 เดือนเหมือนกันเลย แต่ว่าใบบัวอายุแก่กว่า 1 สัปดาห์ค่ะ ทั้งสองตัวตัวผู้หมดเลยนะคะ ชาบูกับใบโบกนะคะ ผู้หมดเลยค่ะ ใบบัวค่ะ ตัวนี้ พูดผิดนะคะ สองตัวนี้นะคะ อีก 1 ปีข้างหน้าค่ะ พอจะขายค่ะ ใครสนใจติดตามกันได้เรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube น้องด้วยนะคะ ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ค่ะ